นิทานกริม ลูกแกะน้อยกับปลาน้อย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่ชายกับน้องสาวตัวน้อยอยู่สองคน ทั้งคู่รักกันมาก แต่แม่แท้ๆ ของพวกเขาได้เสียชีวิตไปนานแล้ว และพ่อก็ได้แต่งงานใหม่ แม่เลี้ยงคนนี้ไม่ใจดีกับพวกเขาเลย แอบทำทุกอย่างเพื่อกลั่นแกล้ง วันหนึ่งเด็กทั้งสองเล่นกันอยู่กับเพื่อนๆ อยู่ในทุ่งหญ้าหน้าบ้าน ไกลๆ มีสระน้ำ พวกเขาวิ่งไล่จับกัน และเล่นเกมนับคำกลอนกันอย่างสนุกสนาน เกมนั้นคือการยื่นวงล้อแล้วชี้ไปที่คนคนหนึ่ง เมื่อกลอนจบที่ใคร คนนั้นต้องวิ่งหนี แล้วที่เหลือต้องวิ่งไล่จับ ตอนที่เด็กๆ หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แม่เลี้ยงแอบมองจากหน้าต่าง พอเห็นก็โกรธมาก เพราะเธอมีเวทมนต์ จึงสาปเด็กทั้งสองให้กลายร่าง พี่ชายกลายเป็นปลาว่ายน้ำอยู่ในสระ ส่วนน้องสาวก็กลายเป็นลูกแกะเดินอยู่ในทุ่งหญ้า ทั้งคู่เศร้าใจมาก ลูกปลาน้อยเอาแต่แหวกว่ายอยู่อย่างเหงาหงอย ส่วนลูกแกะก็ไม่ยอมกินหญ้าเลย เวลาผ่านไปนาน วันหนึ่งมีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน แม่เลี้ยงคิดร้ายอีกครั้ง จึงสั่งให้พ่อครัวว่าไปจับลูกแกะมาฆ่าเสีย จะได้ทำอาหารเลี้ยงแขก แล้วพ่อครัวก็ทำตาม จับลูกแกะผูกเท้าไว้ แล้วจะเชือดลูกแกะในทันใด แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นลูกปลาตัวน้อยว่ายอยู่ตรงน้ำ พอมองขึ้นมาอย่างเศร้าสร้อย มันแอบตามน้องสาวมาถึงที่บ้าน ลูกแกะจึงร้องขึ้นว่า น้องพี่อยู่ในสระ ใจฉันเจ็บแทบจะขาดใจ พ่อครัวลับมีดคมกริบจะเอาแทงหัวใจของฉัน ลูกปลาก็ตอบว่า พี่น้องที่รักอยู่ข้างบน ใจฉันทุกข์รน ในสระนี้คงทนไม่ไหว หัวใจใกล้จะแหลกสลาย เมื่อพ่อครัวได้ยินลูกแกะพูดจึงตกใจมาก และรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ต้องเป็นเด็กที่ถูกสาปแน่ๆ เขาจึงบอกว่า ไม่ต้องกลัว ฉันจะไม่ฆ่าเจ้า จากนั้นเขาก็จัดการสัตว์ตัวอื่นแทน และพาลูกแกะไปให้กับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง พร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ผู้หญิงคนนั้นจำได้ทันทีว่า เด็กหญิงเคยเป็นลูกที่เธอเคยเลี้ยงเอาไว้ จึงพาลูกแกะกับลูกปลาไปหาหญิงผู้รู้คาถา แล้วหญิงผู้นั้นก็แก้คำสาปให้ ทั้งคู่กลับคืนร่างเดิมอีกครั้ง กลายเป็นเด็กชายและเด็กหญิง ตอนนี้พวกเขาย้ายไปอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ ในป่าลึก ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายด้วยกันอย่างสงบสุข